ส่วนจังหวัดพิษณุโลกนั้นก็ซ้อมปั่นในกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad ครั้งสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะปั่นจริงในวันพรุ่งนี้ สิบเอ็ด ธันวาคม ที่หน้าศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก นายฐานุพงษ์เจริญสุรพิลม รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก นำหัวหน้าส่วนราชการและนักปั่นจักรยานจำนวนกว่า ห้าร้อย คน ร่วมฝึกซ้อมใหญ่รูปแบบเสมือนจริง เตรียมความพร้อมกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad โดยเป็นการฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายเต็มระยะทาง ยี่สิบเก้า กิโลเมตร มีการตั้งรูปขบวนเป็นแถวตอนเรียงสาม เริ่มต้นจากหน้าศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก เลี้ยวซ้ายข้ามสะพานนเรศวร ผ่านหน้าวัดใหญ่ขึ้นสะพานสูง ผ่านแยกเรือนแพ เลี้ยวซ้ายที่สี่แยกอินโดจีน เข้าสู่ถนนพิษณุโลกอุตรดิตถ์ เลี้ยวซ้ายที่แยกดงประโดก เข้าสู่ถนนเลี่ยงเมือง ผ่านแยกไทยแอโร่ แยกแสงดาว ขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำหน้าร้านอาหารบ่องเลี้ยวซ้ายแยกวังหิน ผ่านหน้าเทศบาลตำบลพลายชุมพล ร้านลุงเทิง เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสิงหวัฒน์ ผ่านห้างเซ็นทรัลพลาซ่า แยกบ้านคลอง แยกวัดคูหาสวรรค์ แยกสรรพากร เลี้ยวซ้ายแยกที่ว่าการอำเภอเมือง เข้าสู่ศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก โดยรองผู้ราชการจังหวัดพิษณุโลกกล่าวว่าขณะนี้จังหวัดพิษณุโลกมีความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการจัดกิจกรรมวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ พร้อมกับทุกจังหวัดทั่วประเทศในส่วนของการดูแลความปลอดภัยนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจากตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกจะอยู่ประจำบริเวณทางร่วมทางแยกต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวกด้านการจราจรให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดสำหรับการรับเสื้อและสิ่งของพระราชทานกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad ของจังหวัดพิษณุโลกมีประชาชนที่ลงทะเบียนเดินทางมารับเสื้อและสิ่งของพระราชทานไปแล้ว เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ราย ยังเหลือที่ยังไม่ได้มารับอีก หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า รายจากยอดผู้ลงทะเบียนทั้งสิ้น เก้าพันสามร้อยสี่ คน และสำหรับประชาชนที่มาลงทะเบียนเพื่อรับเสื้อและสิ่งของพระราชทานไปแล้วแต่ไม่สามารถมารับได้ในวันที่ หกถึงเจ็ด ธันวาคมนี้ สามารถรับได้อีกครั้งในวันพรุ่งนี้ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาที่ศาลาประชาคมศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกครับ